สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jr. Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้จะเป็น สอง สูตรเทียบชนหลักสิบล่างนะครับ เป็นสูตรเก่า หนึ่ง สูตรนะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วแล้วก็เป็นสูตรใหม่อีก หนึ่ง สูตรนะครับที่ จะมาเทียบชน สอง สูตรเทียบชนนะครับ เข้ามารวมกันแล้วก็ สิบ งวดติดนะครับที่เข้ามา แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ อนาคตเราไม่ทราบนะครับว่าผลรางวัลมันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องมีสติและวิจารณญาณนะครับในการวิเคราะห์ข้อมูล รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับยังไม่ได้กดติดตาม ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรี เราจะมีสูตรดีๆมาให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกันอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาตามสูตรนี้นะครับหลักสิบล่างนะครับ สูตรนี้ลงเทียบชนกับอีกหนึ่งสูตรนะครับ ผลปรากฏว่าผิดนะครับ คู่ที่เอามาเทียบชน สูตรนี้เข้ามาเราก็จะมาตามสูตรนี้ แล้วก็ เอามาเทียบกับอีกหนึ่งสูตรนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับที่เราลงไว้งวดที่แล้ว คำนวณแล้วได้ เจ็ดศูนย์สามหกเก้าสอง นะครับ เป็นตัวเลข หก ตัว บวกเพิ่มไปทีละ สาม แต้ม ผลรางวัลที่ออกนะครับ งวดที่ผ่านมา สอง ตัวล่างออก เจ็ดสาม หลัก สิบ คือเลข เจ็ด นะครับ สูตรนี้ก็จะเข้ามาทั้งหมดก็จะเป็น สิบเอ็ด งวดนะครับ จากงวดแรกที่ออก ห้าเก้า นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ เป็น สิบเอ็ด งวด เดี๋ยวเรามาดูงวดนี้นะครับ ผมขออนุญาตเขียนแผ่นใหม่นะครับ จาก งวดที่ออก ห้าเก้า นะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับ สี่ห้าสามสาม นะครับ สี่ห้าสามสาม งวดแรกที่เริ่มเข้ามา สี่ห้าสามสาม ออก ห้าเก้า นะครับ หลักสิบคือเลข ห้า งวดต่อมานะครับศูนย์ สาม หก เก้า สอง ห้านะครับออกสาม แปดหลักสิบนะครับคือเลขสาม งวดต่อมาออกสี่ ศูนย์นะครับหลักสิบคือเลขสี่ งวดต่อมาออกสี่ หกนะครับหลักสิบคือเลขสี่ งวดต่อมาออกแปด สี่นะครับหลักสิบคือเลขแปด ออกเจ็ด ศูนย์ หลักสิบคือเลขเจ็ด หนึ่ง เก้านะครับหลักสิบคือเลขหนึ่ง หนึ่ง ห้าหลักสิบคือเลขหนึ่ง เก้า เจ็ด หลักสิบนะครับคือเลขเก้า สาม เก้าหลักสิบคือเลขสาม แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับเจ็ด สามนะครับหลักสิบคือเลขเจ็ด ทั้งหมดก็เป็นสิบเอ็ดงวดนะครับที่เข้ามา เรามาดูต่อนะครับของงวดนี้ สามบวกห้านะครับเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็น ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับ สูตรนี้ลงงวดแรกที่ลงให้ดูก็คืองวดวันที่สิบหกกุมภานะครับ สิบหกกุมภาออกสามเก้า แล้วก็งวดที่สองนะครับหนึ่งมีนา งวดที่สามนะครับสิบหกมีนา เราจะมาตามลุ้นกันต่อนะครับตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับ <coughs> ก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นคือเลขอ่ะอันนี้นะครับ หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นคือเลขสาม สิบท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับคือเลขห้าหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง คือเลขหนึ่งแล้วก็สามคงที่นะครับ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับบวกกัน ทีนี้เรามาดูสูตรที่เราจะเอามาเทียบชนนะครับ สูตรนี้ทั้งหมดนะครับย้อนกลับไปหนึ่งงวดนะครับงวดที่ออก ห้าเก้านะครับห้าเก้าแล้วก็สามแปด สูตรนี้งวดที่ออกห้าเก้าจะผิดนะครับย้อนกลับไปสี่งวดจะมีผิดงวดห้าเก้าแล้วก็ย้อนกลับไปเข้ามาอีกสามงวดนะครับสูตรนี้ จะมีผิดหนึ่งงวดเข้ามาสามงวดแล้วก็งวดที่ห้าเก้านี้จะผิดนะครับแล้วก็ งวดสามแปด เราจะมาเริ่มจากงวดที่ออกสามแปดนะครับลงมา เรามาดูจากงวดที่ออกสามแปดนะครับ ตำแหน่งที่ใช้บวกกันในตอนท้ายเข้ามาดูนะครับเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้านะครับเป็นยี่สิบสี่ได้เลขสี่นะครับ ตัวแรกนะครับตัวแรกลดหนึ่งนะครับหรือว่าลบหนึ่งนะครับก็จะได้เลขสาม แล้วก็บวกสามนะครับคงที่ได้เลขหก หกบวกสามคงที่ได้เลขเก้านะครับ ทั้งหมดสี่ตัวก็จะเป็นสี่ สาม หก เก้านะครับผลรางวัลที่ออก สามแปด หลักสิบนะครับตัวที่มาคือเลขสาม งวดต่อมานะครับ หกบวกศูนย์บวกแปดนะครับเป็นสิบสี่ลดหนึ่งเหมือนกันนะครับได้สาม หก เก้าเหมือนกันออกสี่ ศูนย์ หลักสิบนะครับคือเลขสี่ งวดที่สามนะครับหกบวกสี่เป็นสิบบวกสี่เป็นสิบสี่นะครับได้สี่ สาม หก เก้าเหมือนกัน ผลรางวัลที่ออกสี่ หก หลักสิบนะครับคือเลขสี่ งวดที่สี่นะครับสองบวกหกเป็นแปดนะครับบวกศูนย์เป็นแปด ลดหนึ่งเหลือเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามนะครับแปด เจ็ด ศูนย์ สาม ผลรางวัลที่ออกแปด สี่ หลักสิบ คือเลขแปด งวดต่อมานะครับศูนย์บวกเก้าบวกแปดนะครับเป็นสิบเจ็ด เจ็ด หก เก้า สอง ออกเจ็ด ศูนย์ ตัวที่มาคือเลขเจ็ด หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่งลดหนึ่งเหลือสิบ แล้วก็บวกสามนะครับเป็นสิบสามบวกสามเป็นสิบหกนะครับเอาตัวท้ายนะครับถ้าเลขสองหลักก็จะเป็นหนึ่งศูนย์สามหกนะครับผลรางวัลที่ออกหนึ่งเก้า หลักสิบตัวที่มานะครับเลขหนึ่ง งวดต่อมานะครับสามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลดหนึ่งเหลือสิบนะครับเพิ่มไปสามก็ได้สาม สามเพิ่มสามเป็นหกนะครับ หนึ่งศูนย์สามหกผลรางวัลที่ออกหนึ่งห้า หลักสิบตัวที่มานะครับคือเลขหนึ่ง ก็ต่อมานะครับสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ได้เลขสี่ลดหนึ่งเหลือสามนะครับสามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า ผลรางวัลที่ออกเก้าเจ็ด หลักสิบ เลขเก้า สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสามนะครับลดหนึ่งเหลือสอง สองเพิ่มสามเป็นห้า ห้าเพิ่มสามเป็นแปดนะครับสาม สอง ห้า แปด ผลรางวัลที่ออกสามเก้า หลักสิบนะครับคือเลขสาม งวดที่ผ่านมานะครับหกบวกสี่เป็นสิบบวกห้าเป็นสิบห้าลดหนึ่งเหลือสิบสี่นะครับสิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบนะครับเอาตัวท้ายนะครับก็จะเป็นห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ ผลรางวัลที่ออกเจ็ด สามนะครับ ตัวที่มานะครับหลักสิบคือเลขเจ็ด นี้ของงวดนี้นะครับห้าบวกห้าเป็นสิบบวกห้าอีกเป็นสิบห้านะครับได้เลขห้า ลดหนึ่งนะครับตัวแรกลบหนึ่งนะครับได้เลขสี่ บวกสามได้เลขเจ็ด บวกสามได้เลขศูนย์นะครับ ทั้งหมดสี่ตัวก็จะเป็น ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับตัวไหนจะมาจะมีมาหรือไม่นะครับสูตรนี้ สิบหก หก สี่นะครับ เรามารอลุ้น อันนี้เป็นหลังจากที่ผิดหนึ่งงวดนะครับแล้วก็เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับงวดที่ สิบ หลังจากที่ผิดก็จะเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับ มีผิดหนึ่งงวดนะครับย้อนกลับไปอีกสี่งวดจะมีผิดหนึ่งงวดสูตรนี้ ถ้าเราเอาสองสูตรนี้มาเทียบชนนะครับ เราเทียบชนจากงวดที่ออก สามแปดนะครับ เลขสี่ตัวแรกนะครับเลขสี่ เลขสี่ไม่มีมีเลขสาม เลขหก เลขเก้า ชนกันที่ สามหกเก้านะครับตัวที่มาคือเลขสามนะครับหลักสิบ งวดต่อมานะครับ เลขสี่ มีเลขสี่นะครับเลขสามไม่มีเลขหก ไม่มี มีเลขเก้านะครับชนกันที่สี่กับเก้านะครับงวดนี้ ตัวที่มาคือเลขสี่นะครับออกสี่ศูนย์ งวดต่อมานะครับงวดที่ออกสี่หก มีเลขสี่นะครับชน เลขสามไม่มีเลขหกไม่มีเลขเก้าไม่มีนะครับ สามหกเก้าไม่มีชนกันที่เลขสี่ตัวเดียวนะครับ ออกสี่หกนะครับตัวที่มาเลขสี่ งวดแปดสี่นะครับเลขแปด เลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขสามนะครับชนกันสี่ตัวเลยนะครับงวดนี้ ออกแปดสี่นะครับตัวที่มาคือเลขแปด สี่ตัวนะครับงวดนี้มีชนสี่ตัวงวดต่อมานะครับงวดที่ออกเจ็ดศูนย์ เลขเจ็ดนะครับ ชนตัวแรก เลขหกไม่มีเลขเก้าไม่มีเลขสองไม่มีนะครับชนกันที่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับออกเจ็ดศูนย์ งวดต่อมานะครับงวดหนึ่งเก้านะครับเลขหนึ่ง เลขศูนย์ไม่มีเลขสามไม่มีเลขหกไม่มี ชนกันที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับออกหนึ่งเก้า หลักสิบนะครับเลขหนึ่ง งวดที่ออกหนึ่งห้านะครับ เลขหนึ่งนะครับตัวแรก เลขศูนย์ไม่มีเลขสามไม่มีเลขหกไม่มีนะครับชนกันที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ ออกหนึ่งห้านะครับหลักสิบ งวดเจ็ดเก้านะครับ เลขสี่ไม่มีเลขสามไม่มีเลขหกไม่มี มีเลขเก้านะครับตัวเดียว ออกเก้าเจ็ดนะครับหลักสิบคือเลขเก้า งวดต่อมานะครับออกสามเก้าเลขสาม เลขสองไม่มีเลขห้าไม่มีเลข แปดไม่มีนะครับชนกันที่เลขสามตัวเดียว ออกสามเก้า หลักสิบนะครับเลขสาม แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับออกเจ็ดสาม เลขห้า ไม่มีเลขสี่ไม่มีมีเลขเจ็ด เลขศูนย์ เจ็ดกับศูนย์นะครับชนกันสองตัว ออกเจ็ดสามนะครับหลักสิบคือเลขเจ็ด ของงวดนี้นะครับของงวดนี้ เลขห้า มีเลขห้านะครับ เลขสี่ เลขเจ็ดนะครับชนกันสามตัวนะครับ ห้าสี่เจ็ดนะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบนะครับหลักสิบ หลักสิบล่างนะครับเรามารอลุ้นกันนะครับ สองสูตรเทียบชนสถิติก็เข้ามา สิบงวดนะครับสิบงวดติด งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับห้าสี่เจ็ดนะครับตัวไหนจะมาท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับสูตรนี้ ก็จะเป็นหลักพันนะครับหลักพัน หลักพันก็คือเลขห้านะครับแปด สาม ห้า ห้า สาม แปดนะครับหลักพันหลักร้อยบน แล้วก็สิบท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ เป็นห้า สามตัวนะครับมาบวกกันงวดนี้ ได้ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์เทียบชนกันแล้วชนกันสามตัวงวดนี้ห้า สี่ เจ็ดจะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ตัวผมเองก็คิดค้นหาวิธีนะครับเอามาฝากกันเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับส่วนผลรางวัลมันจะออกตัวไหนเราไม่ทราบนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจพิจารณา และวิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับที่จะนำไปใช้ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ